มาด่วนลับเฉพาะฝันเป็นจริง หนึ่ง สิงหาหกแปด
Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้ว มาแล้วก็มาอีกกะดึกพร้อมนะคะ สมุดมาปากกาเตรียมจดค่ะทุกคนวันนี้ติวสองรอบด้วยกัน อี พี ห้า ถึง อี พี หก ในคืนเดียวกันมัดรวมกันมาเลยนะคะทุกคนเมื่อวานหยุดต่อมขยันทำงานขึ้นมาทันทีโอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะเป็นการติวชดเชยวันหยุดนั่นเองนะคะใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันนะคะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเรามาเริ่มติวกันเลยนะคะทุกคนมาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากฝันเป็นจริงงวดที่แล้วแอดมินไม่เห็นข้อมูลก็เลยไม่ได้นำมาฝากนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ดูว่าเขาให้ก่อนเลขออกจริงไหมสำหรับชุดนี้นะคะเนื่องจากว่าเพิ่งเจอมาเฉพาะหนึ่งสิงหาคมค่ะก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะในงวดนี้ฝันเป็นจริงหนึ่งสิงหาคมค่ะเลขสองตัวจะมีเก้าห้า เก้าสาม และเลขเก้าเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับเลขหน้ามาของเขานั่นก็คือเลขเก้าห้ากับเลขเก้าสามนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะอีกครั้งนะคะฝันเป็นจริงสามหางจะมีเก้าห้า เก้าสาม เก้าเจ็ดเลขหน้ามาก็คือเก้าห้าและเก้าสามนั่นเองแน่นอนนะคะฝันเป็นจริงก็ยังมีเก้าสาม สามเก้าเรียกได้ว่าเราอ่านไปทางไหนเจอใบไหนก็จะมีแต่เลขสามเก้า เก้าสามเรียกได้ว่าเป็นเลขเด่นเลขดังเลขตรงกันอันดับที่หนึ่งในงวดนี้ก็ว่าได้นะคะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะทุกคนและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขไอ้ไข่ให้โชคค่ะทุกคนเป็นข้อมูลใหม่เช่นเดียวกันแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะคะเจ้าของข้อมูลแจ้งว่างวดที่แล้วคือมาหมดเลยนะคะทุกคนอ่ะแอดมินเจอมาสำหรับหนึ่งสิงหาคมเลยนำมาฝากเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้นะไอ้ไข่ให้โชคค่ะจับคู่สองตัวจะมีเลขแปดสอง แปดห้าและแปดเก้าอีกครั้งนะคะทุกคนแปดสอง แปดห้าและเลขแปดเก้าเด่นไปที่เลขแปดนั่นเองสำหรับวันนี้หนึ่งสิงหาคมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันว่าชุดตัวเลขของไอ้ไข่ให้โชคจะเข้าไหมถือว่าชุดตัวเลขก็สวยเช่นเดียวกันนะคะเลขแปดสองตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดใต้ฟ้าด้วยนะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันในงวดนี้ว่าไอ้ไข่ให้โชคจะเข้าไหมเด่นไปที่เลขแปดนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูกันกับชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดสุดปีดนั่นเองนะคะแอดสุดปีดให้มาในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมสามตัวมีทั้งหมดสองชุดด้วยกันค่ะนั่นก็คือเลขหนึ่งแปดหกกับเลขแปดหกศูนย์นะคะสองตัวให้เน้นๆไปที่เลขแปดหกกับเลขหกศูนย์ค่ะทุกคนอีกครั้งนะคะแปดหกและหกศูนย์ สามตัวคือตามภาพนี้เลยให้มาสองหางเท่านั้นมาลุ้นกันในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมว่าชุดตัวเลขของแอดสุดปี๊ดจะเข้าไหมนะคะและตามมาด้วยกับชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขของแอดเกษตรนายาต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะคะแอดเกษตรนายาให้มาหนึ่งสิงหาคมค่ะชุดจับคู่สองตัวนะคะจะมีเลขสองเจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด และเลข สี่ สาม นั่นเองนะคะทุกคน สอง เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด และเลข สี่ สาม จากแอดเกษตรนายาเรามาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเขาจะมาไหมในงวดนี้นะคะซึ่งก็ถือว่ามีเลข สอง เจ็ด เจ็ด สอง ที่ตรงกันเลยกับเลขไก่โต้งเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนงวดที่แล้วแอดมินไม่เห็นชุดนี้นะคะเป็นเลขเด่นเลขวิ่งของแอดนานั่นเองค่ะงวดที่แล้ว สิบหก กรกฎาคมชุดนี้มีเลขสองปรากฏว่าเลขมา สอง สี่ กับ สอง หก นะคะทุกคนแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เลขของแอดนาในเลขเด่นแบบนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมแอดนาให้มางวดนี้เด่นวิ่งไปที่เลขเก้ากับเลขศูนย์ค่ะทุกคนเด่นที่เลขเก้ากับเลขศูนย์ชุดตัวเลขของแอดนางวดนี้หนึ่งสิงหาคมเรามาลุ้นไปด้วยกันจะเป็นเก้าอะไรหรือว่าจะเป็นศูนย์อะไรนะคะแน่นอนเลยว่าเลขเก้าของแอดนานี้มาตรงกันเลยกับเลขวิ่งใบแดงชุดนี้ค่ะทุกคนสำหรับเลขวิ่งใบแดงชุดนี้หนึ่งสิงหาคมวิ่งเก้านั่นเองนะทุกคนเขาบอกว่าเลขเก้ามาเอามาลุ้นกันหนึ่งสิงหาคมนะคะว่าเลขเก้าใบแดงเลขวิ่งชุดนี้จะเข้าไหมนะคะซึ่งหากว่าเราจับเลขวิ่งใบแดงเลขเก้าแล้วก็เลขวิ่งของแอดนาเลขเก้าไปจับใส่กับหน่วยล่างของแอดรัชนกมีโชคก็จะได้สามเก้าเก้าสามเม็ดเดียวก็ยังหนีไม่พ้นเลขดังสามเก้าเก้าสามอยู่ดีนะคะทุกคนเอามาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขวิ่งที่เลขเก้านะคะรวมไปถึงใบนี้ค่ะทุกคนรับเฉพาะหนึ่งสิงหาคมแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะงวดที่แล้วแอดมินก็นำมาฝากอยู่ค่ะงวดที่แล้วเลขใบนี้ก็คือเลขสองสามหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะผิดแต้มเดียวนะคะทุกคนเขาให้สองสามหนึ่งมาเลขออกสอง สาม สี่ สาม สอง สี่นั่นเองถือว่าผิดแต้มเดียวนะคะและสำหรับงวดนี้ค่ะหนึ่งสิงหาคมนะคะรับเฉพาะเจ็ดหกหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนอาจจะมาไหมหากว่าตัดเล่นสองตัวก็จะได้เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดและหกหนึ่งหนึ่งหกซึ่งก็ถือว่าเลขหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นเลขที่สวยเช่นเดียวกันในงวดนี้อามาลุ้นการรับเฉพาะหนึ่งสิงหาคมจะเข้าไหมนะคะจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นการจับคู่เทียบสูตรกับเลขของแอดรัชนกกับอีกหลายๆใบนะคะทุกคนหนึ่งสิงหาคมสองตัวลงล่างจับคู่ออกมาแล้วจะได้เลขสาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า แปด สามและเลขสามเก้าก็ยังหนีไม่พ้นเลขสามเก้าเก้าสามอีกแล้วค่ะทุกคนชุดนี้ก็ยังมีเลขสามเก้าเก้าสามเช่นเดียวกันเรียกได้ว่ามีหลายท่านหลายใบให้เลขนี้มาเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันเลขเด่นเลขดังสามเก้าจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะเป็นเลขจากแอดหัดพร้าวนะคะทุกคนหนึ่งสิงหาคมให้มาเด่นไปที่เลขสี่จับคู่จะมีสี่ สอง สี่ หก สี่ แปดชุดเบิ้ลให้มาสองหางนั่นก็คือเลขสี่ สี่กับเลขหก หกนะคะทุกคนซึ่งชุดเน้นของแอดหัดพร้าวงวดนี้นะคะหนึ่งสิงหาคมนั่นก็คือเลขสี่ หกนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมชุดสามตัวก็ให้มาเช่นเดียวกันค่ะสามตัวของแอดหัดพร้าวจะมีหก สี่ หก เก้าสี่หก แล้วก็เลขแปดสี่หกนั่นเองเน้นๆไปที่สี่หกมาลุ้นกันจะมาไหมแต่ว่าเลขนี้ก็เป็นเลขที่เพิ่งออกไปไม่นานนะทุกคนสองสี่หก สามสองสี่ประมาณนี้เลขก็มักจะวนเวียนเลขเดิมด้วยนะอ่ะมาลุ้นกันค่ะหลังจากนั้นเรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้นะคะทุกคนเป็นเลขจากแอดเอกเมืองย่าหนึ่งสิงหาคมเป็นเลขสายใต้ชุดสรุปนั่นเองนะเด่นไปที่เลขเจ็ดหกกับเจ็ดเก้าค่ะทุกคนตัวรองจะมีสามเก้า เจ็ดห้า ห้าเก้าและเลขสี่เก้านั่นเองให้เน้นๆไปที่เลขเจ็ดหกกับเลขเจ็ดเก้าอีกครั้งนะทุกคนให้เน้นๆที่เลขเจ็ดหกกับเลขเจ็ดเก้าเป็นชุดตัวเลขของแอดเอกเมืองย่าในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะมานะคะทีนี้มีคนถามหาชุดตัวเลขของแอดชายนิรนามค่ะทุกคนเขาถามว่าชาบูมาหรือยังอะชาบูมาแล้วนะคะทุกคนสำหรับแอดชายนิรนามชาบูหรือว่ามาม่างวดนี้หนึ่งสิงหาคมค่ะให้มาก็ยังหนีไม่พ้นเลขดังอีกแล้วนะชายนิรนามให้มาสามเก้าเก้าสามค่ะทุกคนสี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้าและเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดรวมไปถึงชุดเบิ้ลก็มีเลขเก้าเก้าเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอ่านไปทางไหนเราก็จะเจอแต่สามเก้าเก้าสามทั้งนั้นเลยอ่ะมาลุ้นกันชายนิรนามก็ให้ชุดนี้มาอ่ะชาบูหรือมาม่าเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังและที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เรากาเลยแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะและมาดูกันที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเฮียจัดให้งวดที่แล้วแอดมินไม่เห็นข้อมูลก็เลยไม่ได้นำมาฝากนะคะให้สามตัวก็ถือว่ามีเลขสาม สอง สี่ตรงๆเลยนะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะหนึ่งสิงหาคมเลขออกวันศุกร์นะคะทุกคนเฮียจัดให้เด่นที่เลขห้าค่ะทุกคนสามตัวให้มาจะมีเก้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม หกห้าสาม แปดห้าสาม สี่ห้าสามและเก้าห้าสามสังเกตเลยเหมือนเขาจะให้เน้นเลขห้าสามนะทุกคนเพราะว่าสามตัวลงท้ายด้วยห้าสามหมดเลยตัวรองก็คือเจ็ดสามนั่นเองค่ะเน้นๆสามตัวไปที่เลขเก้าเจ็ดสามกับเลขเก้าห้าสามนั่นเองในงวดนี้เฮียจัดให้ให้มาหนึ่งสิงหาคมอ่ะเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะและสำหรับวันพรุ่งนี้หากว่ามีชุดตัวเลขเราก็จะเจอกันอีกนะคะทุกคนอาจจะเป็นชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักหรือไม่ก็เลขสรุปนั่นเองรอติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ